ตนที่ผู้คนนับถือครูเทพ มือ10 นิ้วนมน้อมพนมครู ได้ฟังแล้วดวงดีเพชรพอกันนิมิตคุณเห็นเลยแก้วว่าเป็นผู้ดีหรือที่นั้น ถ้าพอลุ่มโนดาคู่แก้วคู่สี ได้ทำพิธีบูชายัน ทางเวสู อาทาคชันตุเทตุเทวาเชลยพันตาสันติเกยังมุนิวลาวะจนะ อาวากีทาทัพนีโมโหโกทายาสุลาริยาสุลีเฮ้ยเสด็จสาวโกซาเลวาโกซีถ้าเสด็จมาอยู่แล้วดีหรือซี่นั่นหรือ ตัวกูดีใจทั้งห้าหรือซี่ทั้งไล่ทั้งมา เอาเบอร์หนึ่งเชิญ ชักเย็น แล้วไปเตรียมน้ำมนต์มาเดี๋ยวเขาลูกเสกลูกเสกใครที่ของเสื่อมทำเลย ตรงนี้เลยห้องเนี้ยห้องนี้ เอาเธอปิ้งหน่อยเดี๋ยวของมันขึ้น ไปเอาเสื้อมา เดี๋ยวผมครับพยายาม กูก็ทะลึ่งไปวันๆ เบอร์หนึ่งอีควยทอง ไม่โกงไม่หรอกใบสีฟ้ามีอยู่ อีนั่นมีใบสีส้มเสือกระโดดเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนก็ทำการใดขอให้ดวงดียันทั้งหลายมีฤทธิ์อาคมศักดิ์ พอนั้นลองลั่นพืชไปสุธาเกษาเสด็จแล้วพอแก้วเสด็จเลยเสด็จแล้วพอแก้วเสด็จเลยพอแก้วช้ำเชยพอเสด็จไอ้บังโรตีกระทักกันเฮ้ยโรตีในงานอ้าวกูงงเลย ไม่เป็นไรพอปู่เขามาเจอเทพเขามาเจอกัน ไม่เป็นไรพี่นา พี่โบมานี่ เดี๋ยวไอเดียมึงดูที่เต้นโดเรมอนกี่นะ อาจารย์ครับสักมา20 ปีไม่เคยมีของขึ้นเลยลงไปก่อน แล้วมึงจะไปต่อยหรือไม่ต่อยก็กูสาดลงให้ โอ้โห ไปเฮ้ยอย่าต่อย ไปตามเพื่อนมา แมงวันตกใจ ลิงลงมาแล้ว ลิงลงมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยเสียฟอร์ม ลิงตกต้นไม้ ไอ้เหี้ยไอ้ เอาไม้ผูกไม่ปะไว้ ไอ้เหี้ยแกล้งลิงกูไปแล้วเหี้ยแล้วมึงไอ้เหี้ยลูกศิษย์กูโคตรเลวเลยเอาไม้ผูกไปพาไว้มึงคิดดู ลิงกูโดดก็ไปตกเลยหลอกได้หนึ่งคน เดี๋ยวคนไหนไม่ขึ้นมาครับกู
ทำเขาเลย ขอปูขอ ทำไมไม่ให้ขอ ไหมไม่กลับให้อยู่นี่นะ ให้อยู่นี่นะไม่กลับให้อยู่นี่นะ หยุด ปล่อยปูปล่อยปล่อยสงสาร
วาสลี มาพระแก้มาแล้วแก้วเลยจูปูเจ้าหนุมานคงฤทธิ์ฮาลือกี พอโลมนั่นพื้นปัตภีตัวก็ลือที่นั่นเลย อันแยกเขียวแก้วสำเร็จกูเพชรหนุมานเฮ้ยเฮ้ย ดาวลงตายเสื้อลายตัวกูพอทงเสด็จพอซี่สั้นเพชรเส้นเป็นครูพอเด็ดตัวกูดีและพอสิ่งเสื้อลาย เอาขักสักสิ่งลายสักสิ่งดี